โรงสีข้าวสมัยรัชกาลที่ 5 ในยุคบุกเบิกเป็นของใครกันแน่ ภาพ ชาวนาในจังหวัดอุดรธานีกำลังนำข้าวมาสีที่โรงสีภาพถ่ายราวก่อนพ.ศ. 2500 ค.ศ. 1957 กิจการ โรงสีข้าว ของไทยเริ่มขึ้นปลายรัชกาลที่ 4 ถึงต้นรัชกาลที่ 5 ระยะแรกดำเนินการโดยชาวยุโรปจากนั้นราว 10 ปีเศษก็เริ่มเปลี่ยนมือเป็นของชาวจีนเสียส่วนใหญ่ แต่เบื้องหลังโรงสีของชาวจีนจำนวนไม่น้อยมีนายทุนหรือเจ้าของตัวจริงเป็นชนชั้นสูง ที่มีทั้งเจ้านายและขุนนางไทย โรงสีข้าวของคนไทย โรงสีเครื่องจักรเครื่องแรกในประเทศ ชื่อ โรงสีจากเมืองอเมริกา ของบริษัทชาวอเมริกันตั้งอยู่ที่คลองบางน้ำชนถนนตกกรุงเทพมหานครเปิดดำเนินการพ.ศ. 2401 ในสมัยรัชกาลที่ 4 จากนั้นก็มีโรงสีของชาวตะวันตกอื่นๆตามมาจนพ.ศ. 2413 ในสมัยต้นรัชกาลที่ 5 ชาวจีนที่เป็นเจ้าของโรงสีมือ ก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นโรงสีเครื่องจักร ส่วนโรงสีแห่งแรกที่คนไทยเป็นเจ้าของเกิดขึ้นในพ.ศ. 2409 เมื่อพระยาบุรุษรัตนราชวัลลภ เพ็งเพ็ญกุลต่อมาคือเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง ซื้อกิจการโรงสีสกอตแอนด์กัมปานี เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2409 ภาพ พระยาบุรุษรัตนราชวัลลภ เพ็ง เพ็ญกุล คนไทยคนแรกที่เป็นเจ้าของโรงสี คนไทยที่ดำเนินกิจการโรงสีส่วนใหญ่มักเป็นชนชั้นสูงในสังคม ได้แก่เจ้านายและขุนนางที่เป็นเช่นนั้นเพราะกิจการโรงสีขณะนั้นกำไรดีมาก อันเนื่องจากการส่งออกข้าวได้ราคาดี และรัชกาลที่ 5 ทรงสนับสนุนให้เจ้านายและขุนนางนำเงินไปลงทุนทำการค้าในอาชีพอื่นๆ หากคนไทยที่เป็นเจ้าของโรงสีมักไม่ดำเนินกิจการเอง แต่ให้ผู้อื่นเช่าซึ่งก็คือ คนจีน ภาพโรงสีส่วนใหญ่ในไทยจึงดูเป็นของจีน เจ้าของตัวจริง โรงสีกลไฟริมแม่น้ำเจ้าพระยาสมัยรัชกาลที่ 5-6 จำนวน 41 แห่งพบว่าเป็นของชนชั้นนำถึง 20 แห่งแม้เจ้าของตัวจริงเป็นเจ้านาย กรมกระคลังข้างที่และขุนนางไทยแต่ชื่อกิจการมักเป็นภาษาจีนตัวอย่างเช่น สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีทรงเป็นเจ้าของโรงสีอยู่ที่วัดราชสิงขรไม่ทราบชื่อ ให้นายยูเสงอเช่าและโรงสีที่บางโพ ไม่ทราบชื่อ พระยาวรพงศ์พิพัฒน์เป็นผู้หาคนมาเช่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ไม่ชัดเจนว่าเป็นเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตหรือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ทรงเป็นเจ้าของโรงสีที่ทรายมูล ฉะเชิงเทรา สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมาทรงเป็นเจ้าของ โรงสีบางกอกไรซ์มิลที่ตำบลบ้านใหม่ปทุมธานีให้นายตันเฮวงหลี่เช่า พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงเป็นเจ้าของ โรงสีเม่งหงที่สามเสน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจทรงเป็นเจ้าของ โรงสีไทเฮงหลี ที่บางพลัดให้นายแผนเลี้ยงกับนายห้องหลีเช่า กรมพระคลังข้างที่ ภายหลังคือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เป็นเจ้าของมีโรงสีหลายแห่งราวพ.ศ. 2461 โรงสีในกรุงเทพมหานครกว่าครึ่งเป็นของพระคลังข้างที่ เช่นโรงสียู่ฮั่วเสงบางซื่อ โรงสีกิมฮั่วหลงบางซื่อ โรงสีเซียงเฮงล้งบุคโลและอื่นๆ ภาพ โรงสีข้าวในอดีต พระยาบริบูรณ์เป็นเจ้าของ โรงสีหลีติดหงวน คลองสาน พระยาวรพงศ์พิพัฒน์เป็นเจ้าของ โรงสีกิมง่วนสง บางซื่อ พระพิบูลเป็นเจ้าของ โรงสีเคียนลี่จาง สามเสนและ โรงสีเซี่ยงกี่จาง วัดราชสิงขร หลวงอุดมพันธ์พาณิชย์เป็นเจ้าของ โรงสีง่วนเจงหลี บางซื่อ และอื่นๆ ที่บอกว่าโรงสีเป็นของคนจีนแต่ก็มีชนชั้นสูงไทยเป็นนายทุน จะแยกแยะชัดเจนว่าโรงสีข้าวของไทยหรือของจีนคงเป็นการยากอยู่ เพราะจะดูแค่ชื่อไม่ได้